ผมขอถามอะไรหน่อยสิ คุณยังจำด่านสุดท้ายที่คุณเล่นได้หรือเปล่า ไม่ได้หมายถึงด่านฟาร์มนะ แต่หมายถึงด่านสุดท้ายอะ ด่านที่คุณลงเป็นสิบสิบรอบ ลองผิดลองถูกเป็นว่าเล่นกว่าจะผ่านมาได้อะ อันที่จริงถ้าคุณตอบมาผมก็ไม่ได้ยินอยู่ดีช่างมันเถอะ แต่ถ้าคุณยังจำได้ คุณก็คงยังจำได้ว่าคุณใช้ตัวอะไรไปบ้าง อาจจะไม่ใช่ทั้งหมด แต่ก็คงจะจำตัวละครสำคัญสำคัญได้ ตัว key สำคัญ ตัวละครที่ขาดไปแล้วอาจจะต้องเปลี่ยนทั้งทีม แผนเดิมที่เคยใช้อาจจะใช้ไม่ได้เลย แต่ก็ไม่ต้องไปคิดมากแล้วครับ คุณผ่านมาแล้วนี่เนอะ ซึ่งจะแตกต่างจากทีมแรกที่คุณเล่นอย่างสิ้นเชิง อ่า ตรงนี้ไม่ work อ่ะ อ่า ตรงนี้ใช้เกินจำเป็น โอ้ ตรงนี้โอเคอยู่ต่อ เพราะยังไงซะนั่นก็คือครั้งแรกที่คุณเล่นนี่เนอะ คุณไม่รู้ว่าต้องเจออะไรบ้าง อีอ้วนมาตอนไหน นักเวทมาตอนไหน คุณก็เลยอาจจะจัดทีมตามรูปแบบด่าน หรืออาจจะจัดทีมตามไกด์แล้วก็อัปเกรดขึ้นนิดหน่อย แต่หลักๆก็คงใช้ sense นั่นแหละ ถึงจะอย่างนั้นก็เหอะ มันก็มีโอเปอเรเตอร์บางกลุ่มเนี่ยแหละ ที่ผมหยิบมาใช้โดยที่ไม่ต้องคิดอะไรเลย ไม่ว่าด่านจะเป็นยังไงคนจะแนะนำมายังไง ยังไงซะก็ต้องมีตัวเหล่านี้เป็นตัวประกอบหลักอยู่ดี ให้พูดง่ายๆก็คือ มันก็คือตัว key สำคัญที่ขาดไม่ได้เช่นกัน เอาละเอาละมันอาจจะฟังดูเวอร์ไปหน่อย แต่ถ้าจะพูดให้คลิปน่าสนใจมันก็ต้องทำอย่างนั้นแหละ นะ เข้าใจนะ แน่นอนอยู่แล้วว่าเราทุกคนย่อมมีตัวละครที่ชอบใช้บ่อย อาจจะเป็นสักช่วงหนึ่งของการเล่นแบบเนี่ยนะแต่ก่อนผมใช้อุทาเกะลงไปฉับฉับฉับโอ้โหอย่างมันเลยตัวอ้วนๆคือไม่เหลือ แล้วทุกวันนี้เหรอฮะ ก็ลืมไปแล้วว่าเคยใช้อะเฮ้ยแต่แต่ครั้งหนึ่งเคยทำผมผ่านซีซีเลยนะ ก็ไม่ธรรมดานะ แอะ ใช่ครับ ช่วงหนึ่งในชีวิตผมก็ใช้ตัวละครมากมาย ถูกใจบ้าง ไม่ถูกใจบ้าง ไม่เคยถูกใจบ้าง ก็อาจจะกลับมาถูกใจอีก ค่อนข้างจะเป็นโอเปอเรเตอร์หมุนเวียน เปลี่ยนเป็นว่าเล่นเลยอะ แต่สิ่งหนึ่งที่ยังคงอยู่เหมือนเดิม และก็ยังไม่เปลี่ยนแปลงไปสักที นั่นก็คือเหล่าโอเปอเรเตอร์เหล่านี้ ทำไมกันนะ ทำไมโอเปอเรเตอร์หกตัวนี้ผมถึงยังใช้อยู่ดี ทำไมไม่เปลี่ยนไปใช้ตัวละครอื่นที่มันเก่งกว่า ดีกว่า ตัว meta ตัวใหม่ๆ หกตัวนี้มันมีดีอะไรอะ ทำไมยังไม่เปลี่ยนสักที ถ้าอย่างนั้นก็ขอเริ่มด้วยแบ็คไปและก็คู่หู Vanguard ของเขาเมอร์ทัลเพราะถ้าคิดจะเล่นแบ็คไปยังไงซะก็ต้องเล่นคู่กับ Vanguard ตัวอื่นอยู่ดี ถึงแม้ Vanguard ตัวอื่นๆจะเป็นคนเรียกหาแบ็คไปมากกว่าก็ตาม ดังที่เรารู้กัน ใครก็ตามที่ได้ลิ้มลองความสามารถของแบ็คไปจะไม่มีทางกลับไปเป็นเหมือนเดิมได้อีก เปรียบดังการนอนแบบไม่ใส่กางเกงใน เพราะเมื่อคุณเปลี่ยนตรงนี้เป็นสองขีดเมื่อไหร่ คุณจะได้รับความสามารถที่ไม่มีที่ไหนอีกแล้ว ถ้าไม่ใช่แบ็คไป
気をつけ。
บวก เอส พี เริ่มต้นสำหรับแวนการ์ดทุกตัว หก หน่วย แต่ในที่นี้คือ โพ ห้า Potential ห้า เลยทำให้จาก หก กลายเป็น แปด ทำให้เมื่อใช้งานแวนการ์ดจะทำให้ skill มาได้เร็วขึ้นกว่าเดิมมากๆ เพอๆบางตัวเนี่ยเพิ่งลงตะกี้นี้ skill พร้อมใช้งานแล้ว ยังไม่ทันได้เตรียมตัวกดเลยด้วยซ้ำ แล้วหนึ่งในตัวนั้นก็คือเมอร์ทัลแวนการ์ดธงยอดนิยมของเรานี่เอง นี่ขนาดที่ผมมีธงหกดาวห้าดาว แล้วอัพเต็มด้วยนะ แต่ทำไมยังใช้เมอร์ทัลอยู่ดี เรื่องนี้สามารถตอบได้ เงินนั่นเอง โอเคแหละ ราคาต่างกัน สอง บาทกับ สี่ บาท ทำไมไม่จ่ายเพิ่มอีกสักนิดนึง ให้แบบ status ดีขึ้น หาตังค์ได้มากขึ้น แถมยังได้ตีเร็วเพิ่มขึ้นด้วย เหตุก็เพราะว่าการเพิ่มเงิน สอง บาทอาจส่งผลต่อด่านบางด่านที่ให้เงินต้นเกมมาน้อย หรือไม่ให้มาเลย คือแทนที่คุณจะลงแวนการ์ดไปหาตังค์คุณต้องมานั่งรออีก สอง บาท คือ สอง บาทที่คุณรอให้ด่านหาให้ ถ้าเป็นเมอร์ทัลคุณหาได้ สิบห้า บาทแล้วอะส่วนเรื่อง status ก็คงไม่ได้ใช้ เพราะยังไงแล้วก็คงวางไว้ขอบแบบอยู่ดี หรือถ้าจะต้องตีหมาตีแมวจริงๆ ก็ใช้แบ็คไปไปจ้วงก็ได้ตัวนิ่มๆชอบ แต่สำหรับแบ็คไปเอาไว้จิ้มหมาจิ้มแมว อาจจะดูเสียของไปหน่อย เพราะโดยส่วนตัวแล้ว ผมใช้แบ็คไป skill สามเป็นหลัก Rock Beast Burst เพิ่มบล็อกหนึ่งบวกพลังโจมตีบวกเกราะตีสามครั้งภายในทีเดียว skill อาจดูไม่ว้าวเท่าไหร่ แต่เห็นแบบนี้นี่ กดปุ๊บตบได้ทุกตัวเลยนะ และที่สำคัญลงไปปุ๊บ skill พร้อมปั๊บ คุณจะไปรอทำไมครับ True Silver Slash ตั้ง สิบห้า วิ ในเมื่อคุณสามารถใช้ Rock Beast Burst โดยรอไม่ถึง สิบ วิ โอ้โห เปรียบเทียบกับ Silver Ash เอาเป็นว่า skill สามของ Black Bike ก็ดีมากพอที่จะฆ่าตัวเก่งๆตัวหนึ่งได้เลย โดยที่คุณไม่ต้องเสียตังค์สักบาท แถมคุณจะได้เพิ่ม สอง บาทด้วยถ้าคุณมีโมดูล หลักๆของ สอง ตัวนี้ก็แค่นี้แหละ เอามาใช้หาตังค์ต้นเกม เอามาตบตัวใหญ่ๆ ถ้ามีให้ตบมานะ แต่ต่อให้ไม่มีก็ใช้งานอยู่ดี เพราะยังไงเราก็ต้องการความสามารถของนางอยู่ดี เพราะบวก เอส พี ต้นเกม มันหาคนมาแทนไม่ได้จริงๆ S ครับ เดี๋ยวเดี๋ยวไม่ใช่เทลิส รีเสือและมัดล็อกทั้งสองตัวนี้เป็นตัวยืนหลักในการป้องกันของผมในปัจจุบัน คือถ้านึกย้อนกลับไปตัวยืนหลักของผมในอดีตก็เป็นเบสกับวิดดี้ซึ่งก็ใช้มาเป็นระยะเวลานานเลยแหละ
ドクター。
แต่พอรู้จักกับมัดล็อกวิดดี้ก็หายไป พอมารู้จักกับพี่เสือ quest ก็เริ่มจางๆ ขนาดว่าแบบทุกวันนี้ไม่ได้คิดถึงเป็นสิ่งแรกๆในหัวแล้วอะขนาดนั้นเลยนะ คือถ้าจะให้สาธยายความเก่งสำหรับพี่เสือแล้ว เก่งเร็ว คุ้มราคา ช่วยตัวเองได้ ด้วยความที่ skill เป็นแบบเปิดปิดโหมด และเมื่อเปิดใช้งานก็จะอยู่ตลอดกาล แล้วพอเปิดแล้วก็จะได้ตีแรงขึ้น เพิ่มบล็อกตีหมู่ รีเลือดทุกวินาที เหมาะสำหรับการเอาไปอุดหน้าฐาน หรือไปยืนป้องกันเลนด้วยตัวคนเดียว โดยไม่ต้องมีใครไปเลี้ยง เช่นเดียวกันกับมัดล็อก คือถ้าได้อุดเลนไหนสักเลนหนึ่ง ตัวละครที่เดินผ่านมาได้ ต้องเก่งระดับหนึ่งอะเผลอๆเก่งแค่ไหนก็ไม่ผ่านหรอก ถ้าได้ชนหนึ่งหนึ่งอะมีโล่ มีฮิว เลือดสี่พัน ถ้าคิดว่าตัวเองตีตายก็ลองดู สองตัวละครนี้มีความสามารถในการอุดเลนสูง การดักเกิดก็คงเป็นเรื่องธรรมดา แล้วถ้าเกิดด่านนั้นออกมาได้แค่สองรู หวานหมู ด่านนั้นไม่ต้องคิดอะไรเยอะเลยอ่ะ <laughs> โอเค หลักๆก็ใช้สำหรับการอุดเลนหรือไปเล่นที่ไหนไกลๆ เพราะมีความสามารถในการดูแลตัวเองค่อนข้างสูง โดยไม่ต้องพึ่งฮิวต่างๆ อย่างเช่นทิวรอฟซิตและวอฟาลิน สองหมอที่ผมหยิบใช้บ่อยที่สุดตั้งแต่เล่นมาเลย พูดจริงๆเลยนะ ในบรรดาหกตัวที่กล่าวมานี้ทิวรอฟซิตกับวอฟาลิน ยากมาก ยากมากๆที่จะถูกดึงออก คืออย่างมัดล็อกเนี่ย บางด่านก็อาจจะไม่เหมาะ หรือถ้าเอาไปเล่นไกลๆแล้วก็กลัวว่าจะรับศึกหนักเกินไป รู้แหละว่าเก่งแต่ก็ตายเป็นนะ หรืออย่างเมอร์ทัลถ้าอยากได้อย่างอื่นด้วยนอกจากการหาตังค์ก็เปลี่ยน ส่วนแบ็คไปอย่าไปยุ่งกับมัน ก็แปลกๆนะ ทั้งๆที่ผมมีทั้งไนติงเกล ชายนิ่งที่เป็นตัวระดับสูงกว่าตั้งหนึ่งขั้นแต่ก็ไม่ใช้
エラー発生。
โอเคก็เข้าใจอยู่แหละว่าไม่ได้ปั้น ถ้าถามว่าปั้นได้ไหมก็ปั้นได้ แต่สาเหตุที่ไม่ปั้นก็เพราะว่า พอแล้ว พอแล้ว หมายถึงแค่สองตัวเนี้ยพอแล้ว คือผมก็ไม่ได้หมายความว่าไนติงเกลกับชายนิ่งไม่เก่งหรอก แต่ถ้านึกถึงไนติงเกลก็นึกถึงเอ่อผี เอ่อผมหมายถึงกรงนกอ่ะ คือใส่ skin แล้วมันเป็นผีไง เพิ่มกันเวทให้กับพันธมิตร นึกถึงชายนิ่งก็เพิ่มเกราะของดีๆทั้งนั้น แต่คือเวลาผมโดนมอนตีตายผมไม่ได้คิดแบบบ้านะ นี่แสดงว่าเกราะเราไม่พอสินะ อย่างนี้ต้องใช้ Shining skill สาม คือผมคิดอยู่อย่างเดียวเลยก็คือฮิวไม่พอ ก็ต้องหาฮิวไปแปะเพิ่มสักตัว หรือไม่ก็กด skill อย่างทิวรอบซิตกด skill ทีนึงนี่เรียกได้ว่าเทียบกับอมตะ คือถ้าไม่โดนอะไรแปลกๆ หรือเวอร์เวอร์อมตะ สี่สิบ วิ ในที่นี้คือ เอ็ม สาม ถึงต่อให้ไม่ใช่ เอ็ม สาม ใช้ทีนึงก็อุ่นใจไป สามสิบหก วิแล้วนะ คือเป็นตัวหนึ่งที่ skill ส่งผลต่อรูปเกมอย่างมาก ถึงต่อให้ไม่ได้กด skill ยังไงก็มีผลต่อเกมสูงอยู่ดี เพราะยังมี talent ที่หาตัวจับยาก เมื่อใช้งานจะทำให้ เอส พี ของพันธมิตรทุกคนมาเร็วขึ้น คือถ้า เอส พี สิบ แต้ม ยี่สิบ แต้ม อาจจะไม่เห็นผลมาก แต่ถ้า เจ็ดสิบถึงร้อย นี่ เร็วเดิมมากนะ ถึงแม้ผมจะไม่ได้นึกถึงมากเท่าไหร่ แต่ผมก็รู้ว่าว่าว่ามีความสามารถนี้ และมันเป็นความสามารถที่ดีด้วย เผลอๆผมวางเป็นตัวที่สองต่อจากเมอร์เทิลด้วยซ้ำ เป็นห้าดาวตัวหนึ่งที่คุ้มสุดๆเลยถ้าจะปั้นขึ้นจริงๆ วอฟาริน medic เป้าเดี่ยว อาจจะแปลกใจว่าทำไมถึงเป็นวอฟาริน เอามาเล่นกับใคร เอามาใช้ buff ใครหรือเปล่า ก็อยากจะบอกตรงนี้ว่าปกติผมใช้ skill หนึ่ง แต่ล็อกไว้ที่ skill สองเฉยๆ แค่นั้นแหละสำหรับโอเปอเรเตอร์สาย heal หลายๆตัว skill หนึ่งอาจจะไม่ได้เป็นที่พูดถึงมากนัก อาจจะเพราะไม่ดีหรือไม่คุ้มในการใช้งาน แต่สำหรับวอฟารินแล้ว skill หนึ่งถือเป็น skill หนึ่งที่ไม่ควรมองข้ามเลย เพราะมันคือ heal ฉุกเฉิน เป็นความสามารถในการ heal ที่ดีที่สุดอันหนึ่งเลย เพราะ skill นี้จะไม่ถูกใช้งานแบบมั่วๆ จะใช้ก็ต่อเมื่อเพื่อนเราเลือดต่ำกว่า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ฟังดูดีใช่ไหม แต่ข้อเสียของ skill นี้ก็คือ ส่วนใหญ่จะไปอยู่ที่แท้งแล้วจะทำให้ในบางสถานการณ์ที่ต้องการให้เลือดเต็ม ร้อยเปอร์เซ็นต์ เพื่อที่จะได้รับ damage หนักๆทีนึงทำแบบนั้นไม่ได้ มันผิดกฎของ heal ฉุกเฉิน แต่วอฟารินเป็นหมอ เป็นหมอที่มี heal ฉุกเฉิน เพราะงั้นไม่ว่าจะแผลใหญ่แผลเล็กเจ็บมากเจ็บน้อย ก็สามารถรักษาให้กลับมาแข็งแรงเหมือนเดิมได้ โดยเฉพาะตอนเหลือเลือดน้อยๆนี่ แรงเกินหน้าเกินตา อาจจะเป็นเพราะมีโมดูลด้วยส่วนหนึ่ง นี่ยังไม่ได้นับว่ามีความสามารถเพิ่ม เอ พี เหมือนฮิลล็อบซิตอีกนะ แต่ก็ไม่ค่อยมองหาเท่าไหร่ เพราะว่าแค่ความสามารถในการฮิวก็หมดคำบรรยายแล้ว มันดีจริงๆ เพราะหลักๆก็เอามาฮิวนี่นะ ได้อะไรมาเพิ่มก็นับว่าเป็นของแถมไปแล้วกัน เฮ้อเนี่ยแหละนะ ตัวที่ฉันใช้มาโดยตลอด พอเห็นแบบนี้แล้วมันก็สะท้อนอย่างหนึ่งนะ ชอบเล่นต้นเกมแบบเร็วๆ แล้วก็ชอบไปอุดหน้าบ้านคนอื่นด้วย เอาเป็นว่าใครมีตัวละครที่ใช้อยู่เป็นประจำ นอกเหนือจากที่ผมพูด ก็สามารถเอามาแบ่งปันพูดคุยแชร์กันได้ บางทีสายนั่งอ่านคอมเมนต์อาจจะได้ข้อมูลดีๆเพิ่มอีกสัก สี่ห้า ตัวจากคุณก็ได้ ใครจะไปรู้ เอาเป็นว่าตอนนี้ขอตัวลาไปก่อน ขอบคุณที่รับชม แล้วก็เออขอบคุณผู้ทำบัตรนักเรียนด้วย อุตส่าห์ตั้งตั้งแพง ขอบคุณครับผม